ถูกแน่นอนครับ ระยะนี้ไม่มีพลาดครับ10ประมาณ10กว่าเมตรนะครับอ่ะมาดูปืน เนี่ย เห็นไหม อยู่ตรงนี้ เนี่ย อันนี้เป็นท้ายพยุงนะครับรางมะค่าช่วงชัก75ทิ้งปลาย45ปีก55นะครับ
70ไม่ใช่เหรอ
75อ่ะนี่ครับพยุง เป็นศูนย์ จะมีรอยกาวอยู่นิดหน่อยนะครับเนี่ย มีรอยกาวตามมีหยอดกาวนิดนิดนิดหน่อย เนาะอ่ะ แม่นถ้าถามว่าแม่นไหมก็ดูเอาครับยิงครั้งแรกก็โดนอยู่แล้วครับอ่ะมาดูลำที่สองนะครับ ตัวนี้เดี๋ยว ค่อยทำคลิปเทสอีกรอบนะครับ นี่ประกอบ อันนี้ประกอบให้ดูเฉยๆนะครับเนี่ย เป็นศูนย์เหมือนกัน ช่วงชักเท่า ไอ ช่วงชักเท่ากันเลยครับคู่นี้เนี่ยมือขวา เนี่ย ไกลละครั้งนะครับปืนศูนย์เนี่ยพยุงรางมาค่าเหมือนกันครับ อ่ะยังไงก็ฝาก ติดตามนะครับ ช่างแบงค์คลองหาดครับ สวัสดีครับ